สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube หมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะที่ สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การอ่านดวงประจำวันนะคะ เป็นการคาดการณ์สถานการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นๆนะคะ เรียกว่าดูกันไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่เมจิกเชียนนะคะ ก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหม่ๆ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ เมจิกเชียนก็บ่งบอกในเรื่องของผู้รู้นะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของนักวิชาการนะคะ หรือว่าเป็นนักพูดนะคะ เป็นที่ปรึกษาเป็นนักบรรยายนะคะ ที่ให้ความรู้แก่ผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ ก็บ่งบอกในเรื่องของหน้าที่การงาน เรียกว่างานเยอะงานมากความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะ บางคนมีงานเข้ามาแบบ เยอะแยะเลยเนาะ บางคนก็ต้องเรียกว่าตุน ตุนโกดังนะคะ สต็อกสินค้าเอาไว้เนาะสำหรับใครที่ทำการค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ลูกค้าจะเข้ามาติดต่อมีการซื้อขายการเจรจาเกิดขึ้นนะคะ เมจิกเชียนนะคะ เป็นดาวพูดบ่งบอกในเรื่องของคำพูดคำเจรจานะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนที่พูดจาให้คนอื่นคล้อยตามได้ด้วยนะคะ รวมถึงหน้าที่การงานวันนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะต้องใช้ไหวพริบปฏิปฏิภาณของเรานะคะ ในการแก้ไขปัญหาด้วยเนาะ สามถ้วยนะคะ ก็บ่งบอกว่าวันนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการประชุมการอบรมการสัมมนานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ ในวันนี้เนาะก็เรียกว่า จะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ สามถ้วยยังบ่งบอกในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ การทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะคะ ก็เรียกว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ จึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ ก็เรียกว่าบุตรบริวารจะนำข่าวดีมาให้นะคะ รวมถึงเพื่อนร่วมงานก็จะให้ความร่วมมือในการทำงานในวันนี้ด้วย ก็เรียกว่าหน้าหน้าที่การงานวันนี้นะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จดีเนาะ ในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินก็บ่งบอกว่าคนเกิดวันนี้หาเงินเก่งนะคะ แต่ก็เรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะ Magician เนาะหมดหมดหาได้หมดหมดหาได้นะคะ แต่มีสามถ้วยด้วย ก็บ่งบอกในเรื่องของการกิน การใช้เงินนะคะ ปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของพาครอบครัวพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานบุญงานแต่งงานนะคะ หรืองานเลี้ยงฉลองรุ่นนะคะ งานปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงในช่วงนี้ได้นะคะ บางคนก็เรียกว่าซื้อกับข้าวซื้ออาหารการกินมาทำปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันเนาะ <coughs> ในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักก็บ่งบอกว่ามีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเอ่อ มีลูกนะคะ ก็สามถ้วยมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี มีโอกาสที่จะได้ตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพมีเจ็ดไม้เท้าก็บ่งบอกในเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้นะคะ ในวันนี้เนาะ เนื่องจากงานหนักงานหนักงานมากงานเยอะนั่นเองนะคะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ใบที่หนึ่งราชินีเหรียญเลยนะคะ ก็บ่งบอกในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้การค้าการขายการเจรจาสิ่งต่างๆ จะประสบผลสำเร็จดีจะค้าขายได้กำไรดีนะคะหนึ่งเหรียญนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการปล่อยเงินกู้นะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธนาคารกู้แบงก์กู้ธนาคารทำบัตรเครดิตสิ่งต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จเนาะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของ อ่าบางคนเรียกว่าเป็นเสือนอนกินน่ะมีบ้านเช่ามีอพาร์ตเมนต์นะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่า มีความสุขมีความสบายดีในเรื่องของการเงินเนาะ ห้าถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความวิตกกังวลความกลัวหรือว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ได้เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะกำลังรู้สึกน้อยใจเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าหัวหน้างานได้ในช่วงนี้เนาะเรียกว่าชอบคิดอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ชอบคิดถึงในสิ่งที่เก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะคะ คนเกิดวันจันทร์เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะเนาะ ห้าเหรียญนะคะ ก็บ่งบอกในเรื่องของเรียกว่าหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาก็ให้ก็ยังให้ความเมตตาเอ็นดูเราอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนาะรวมถึงคนเกิดวันนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสได้เดินทางไปทำบุญนะคะ ไปทำโรงทานนะคะ หรือว่าบางคนก็เอ่อเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าขอคำแนะนำในเรื่องของหน้าที่การงานสิ่งต่างๆ ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะบางคนมีโอกาสที่จะลาหยุดลาพักร้อนนะคะ บางคนอาจจะเหนื่อยกับงานเบื่อกับงานนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของหน้าที่การงานสิ่งต่างๆนะคะ บางคนอาจจะถูกตำหนิจากผู้บังคับบัญชานะคะ ทำให้เกิดความน้อยใจเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินก็เรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะ เรียกว่ามีเข้ามาตลอดเนาะ แต่มันมีแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆอยู่นะคะ บางคนมีโอกาสที่จะมีคนมาหยิบมายืมเงินได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันนี้นะคะ เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะ ยิ่งให้ในที่นี้หมายถึงการทำบุญนะคะ <laughs> ยิ่งทำบุญนะคะ ยิ่งเราก็จะยิ่งได้คืนมานะคะ ในเรื่องของความรักบ้าง ความรักนะคะ บางคู่ก็เรียกว่าเป็นความรักที่เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ บางคู่มีโอกาสที่จะจูงมือกันไปทำบุญเนาะ ไปทำโรงทานได้ในช่วงนี้นะคะ แต่บางคนก็รู้สึกว่าจะน้อยใจคนรักนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะทำให้รู้สึกหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจได้ในช่วงนี้เนาะ ในเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารได้ The Emperor เลยนะคะ ก็บ่งบอกว่าคนเกิดวันนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะ หรือว่าได้รับงานที่แบบอาจจะท้าทายความรู้ความสามารถของตัวเราเองนะคะ เรียกว่างานค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาได้นะคะ รวมถึงนะคะ บางคนก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะติดต่อกับลูกค้านะคะ ต่างประเทศนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ก็เรียกว่างานเยอะงานหนักงานมากนะคะ แต่ด้วยความเพียรพยายาม ความที่ตัวเราเป็นคนมีความมุมานะอุตสาหะอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่าไม่ไม่เกินจากความสามารถของตัวเราเองแน่นอนนะคะ เรียกว่าควบคุมสถานการณ์วันนี้ได้แน่นอน สี่ดาบนะคะ สี่ดาบบ่งบอกว่าบางคนอาจจะเหนื่อยกับงานนะคะ มีโอกาสที่จะลาหยุดลาพักร้อนนะคะ หรือเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวได้ในช่วงนี้สี่ดาบยังบ่งบอกว่าบางคนอาจจะเครียดในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ อาจจะมีการไปทำสปานะคะ ไปร้านอาบอบนวดได้นะวันนี้ หรือบางคนนะคะ โชคร้ายหน่อยเนาะ ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะ หรือเดินทางไปงานอวมงคลได้นะคะ ในช่วงนี้ หรืออาจจะพาคนในบ้านนะคะ ที่กำลังไม่สบายอยู่ไปหาหมอได้นะ Devil นะคะ ก็บ่งบอกว่าคนเกิดวันนี้มีความทะเยอทะยาน มีความทะยานอยากนะคะ เรียกว่าอยากทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มีไอเดียมีโปรเจกต์สิ่งต่างๆ ที่วางแผนวางโครงการเอาไว้เนาะ เรียกว่า ก็งานเยอะงานหนักงานมากนะคะ รวมถึงช่วงนี้นะคะ Devil ต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียงการทะเลาะการถูกนินทาการให้ร้ายใส่ความด้วยนะคะ Devil อาจจะมีในเรื่องของการถูกยั่วยุนะคะ ถูกยั่วยุให้ตัวเราอาจจะทำสิ่งที่ผิดๆไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ หรือบางคนนะคะ วันนี้ถ้าเดินทางไปในสถานที่ที่มีกลุ่มชนมากๆนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการมีเรื่องหรือว่าการถูกลุกหลงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินก็บ่งบอกว่า คนเกิดวันนี้นะคะ การเงินก็เรียกว่ากินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะ Devil อ่ะบางคนอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะคะ หรือว่าอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวในเรื่องของการเที่ยวผับเที่ยวบาร์ในช่วงนี้เนาะก็อยู่ในช่วงของการที่แบบ Devil อ่ะมันเหมือนกับว่าอบายมุขโลกีนะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆเนาะบางคนก็อาจจะกำลังมัวเมาอยู่นะคะ ในช่วงนี้การเงินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ กว่าจะได้มามันเหนื่อยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาใช้ไปก็ควรจะพินิจพิจารณาให้ดีก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักก็มี Devil ก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้านะคะ รวมถึงบางคนนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบกับพบรักกับคนต่างชาติต่างประเทศนะคะ แต่มี Devil ก็ต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกด้วยนะคะ อาจจะถูกหลอกแบบฟันแล้วทิ้งเนาะในช่วงนี้หรือบางคนมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะ ในสถานที่ผับบาร์คาราโอเกะเนาะในช่วงนี้หรือว่ากลางค่ำกลางคืนนะคะ อาจจะไปเดินเที่ยวตามตลาดนัด แล้วมีโอกาสได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ รวมถึงบางคนอาจจะมีในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ท้องร่วงท้องเสียท้องอืดได้ในช่วงนี้นะคะสี่ดาบบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของสภาวะการต้อง หยุดนอนพักรักษาตัวนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ต่อไปคนเกิดวันพุธนะคะ คนคนเกิดวันพุธขอโทษที คนเกิดวันพุธนะคะคิงดาบก็บ่งบอกว่ามีปัญหามีอุปสรรคสิ่งต่างๆให้ต้องฝ่าฟันไปนะคะ ในช่วงนี้เนาะก็เรียกว่าคิงดาบอะค่ะบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องลงมือไปทำเองนะคะ เรียกว่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้หรือว่าคิงดาบก็อาจจะเกี่ยวข้องในการคิดในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ราชการหรือว่าเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานข้าราชการเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรพวกนี้นะคิงดาบรวมถึงนะคะ ใครที่ทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาของเราอาจกำลังเพ่งเล็งเราอยู่เนาะกับงานที่เราทำอยู่นะคะ เด็กถือดาบนะคะ ก็บ่งบอกว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจว้าวุ่นใจนะคะ รวมถึงอาจจะได้รับข่าวไม่ดีด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นหัวหน้างานนะคะ ช่วงนี้นะคะ ลูกน้องของคุณนะคะ อาจจะลาหยุดแบบกะทันหัน หรือว่าลาออกแบบกะทันหันได้นะคะ บุตรบริวารอาจจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้เราต้องตามแก้ไขนะคะ ทำให้เกิดความวุ่นวายได้ในช่วงนี้เนาะเด็กถือดาบนะคะ รวมถึงต้องระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ากับผู้บังคับบัญชาด้วยนะสำหรับใครที่เป็นลูกน้องเขานะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางแบบกะทันหันนะคะ เรียกว่าเดินทางไปเช้าเย็นกลับก็ได้เช่นกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะบางคนเรียกว่าเหนื่อยกับงานเบื่องานเนาะอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนนะคะหรือบางคนก็เรียกว่าพยายามที่จะซ่อมแซมแก้ไขหน้าที่การงานสิ่งต่างๆนะคะ แต่ช่วงนี้จะทำอะไรก็เรียกว่าต้องต้องใช้ความ ความความรอบคอบสักนิดนึงเนาะต้องใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิงดาบกับเด็กถือดาบอ่ะมันมีแต่เรื่องร้อนใจ เรื่องที่ทำให้ต้องเกิดอารมณ์นะคะ หัวร้อนใจร้อนเกิดขึ้นได้นะคะ ก็เรียกว่าต้องใจเย็นๆแล้วกันเนาะ แต่บางคนนะคะ ตกงานว่างงานนะคะ ถ้าออกไปสมัครงานนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญนะคะ หน้าที่ใหม่นะคะ รวมถึงทำให้เราต้องกังวลใจว้าวุ่นใจว่าเอ๊ะฉันจะทำได้ไหมฉันจะทำสำเร็จไหมมีคิงดาบนะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานวันนี้นะคะ หน้าที่การงานที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เรียกว่าคนเกิดวันนี้ควบคุมสถานการณ์อยู่เนาะ ในเรื่องของการเงินบ้างการเงินเงินไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็บ่งบอกว่าบางคนเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ เงินที่เงินที่รับเข้ามานะคะ ก็เรียกว่าไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่เป็นอยู่เนาะในเรื่องของความรักก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกันไม่เข้าใจกันนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในสภาวะของพ่อแง่แม่งอนเถียงกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างในช่วงนี้ได้เนาะ สุขภาพนะคะ สุขภาพก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยเนาะ เช่นมีดบาดหกล้มข้อเท้าแพลงนะคะ ในช่วงนี้เนาะ รวมถึงการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัส The Fool เลยนะคะ ก็บ่งบอกว่าบางคนนะคะ The Fool ไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะว่างงานตกงานนะคะ หรือว่าบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ บางคนอาจจะลาหยุดลาพักร้อนนะคะ เรียกว่าเดินทางไปพักผ่อนตากอากาศต่างจังหวัดได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือบางคนนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ รอคอยสิ่งใหม่ๆ รอคอยอะไรที่มันแบบว่าใหม่ๆนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันนี้เขาเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเนาะ แต่สำหรับใครที่ทำการค้าขายนะคะ เกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าการค้าขายจะได้กำไรดีนะคะ The Fool เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับไกด์เกี่ยวกับภาษานะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะ งานเยอะงานมากนะคะ สิบเหรียญนะคะ ก็บ่งบอกในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านและที่ดินนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ติดต่อกับธนาคารนะคะ ยื่นเรื่องกู้แบงก์กู้ธนาคาร หรือว่าทำสินเชื่อสิ่งต่างๆนะคะ หรือว่าการทำสัญญานะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ ใครที่ทำการค้าขายเกี่ยวกับบ้านที่ดินช่วงนี้มีโอกาสที่จะขายได้ด้วยเช่นกันนะคะสิบเหรียญบ่งบอกในเรื่องของเพชรนิลจินดาข้าวของมีค่านะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ก็บ่งบอกในเรื่องของชีพจรลงเท้านะคะ การเดินทางเนาะขึ้นเหนือลงใต้นะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าทำงานเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะได้ในช่วงนี้เนาะบางคนอาจจะกำลังไปสอบแข่งขันนะคะ หรือว่าไปสอบชิงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ รวมถึงใครที่อยากจะเป็นแอร์นะคะ เป็นไกด์ช่วงนี้ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จเนาะ <coughs> The Fool เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะ อัศวินไม้เท้ายังบ่งบอกในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะ หรือว่าการทำงานที่เกี่ยวกับแอร์โฮสเตสสจวตนะคะ ขับขับเครื่องบินเนาะในช่วงนี้ก็อาจ อาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะ เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะ บางคนเดินทางไปด้วย เดินทางไปทำงานด้วยท่องเที่ยวไปด้วยในตัวก็เป็นไปได้เนาะในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดี ใครที่ตกงานว่างงานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ในเรื่องของการเงินบ้าง การเงินก็บ่งบอกว่าบางคนตกงานอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่เดือดร้อนอะไรเนาะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของการเงินของเขาที่แบบสำรอง support อยู่แล้วนะคะ แต่เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ใช้เงินเก่งเนาะ กินเที่ยวปาร์ตี้สังสรรค์เสื้อผ้าหน้าผมสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ อาจจะหมดไปกับคำว่าภาษีสังคมเนาะสิบเหรียญนะคะ ก็บ่งบอกว่าบางคนมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ในช่วงนี้นะ รวมถึงบางคนอาจจะหาเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ มาเพื่อเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือว่าใช้จ่ายในบ้านก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็เรียกว่าเอาใจใส่ดูแลกันดีเนาะ เป็นความรักที่มีความสุขดีนะคะ แต่สำหรับใครที่โสดอยู่ช่วงนี้ก็เรียกว่าดวงดีมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ เรียกว่าไปที่ไหนมาไหนก็เรียกว่ามีแต่คนที่แบบรักใคร่ชอบคอเนาะ เพราะว่า The Fool น่ะ แต่ The Fool เสียอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เรียกว่าเขาไม่ยึดติดกับอะไรมากมายนะคะ เรียกว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะคะ ในช่วงนี้เนาะ อ่าในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพนะคะ The Fool ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ข้อเท้านะคะ หัวเข่านะคะ หรือว่าช่วงไหล่อาจจะปวดเนาะในช่วงนี้นะคะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์จ้า คนเกิดวันศุกร์นะคะ อ่ะมีหนึ่งดาบเลยหนึ่งดาบหมอฟ้าเคยได้นะเหนื่อยมาก เรียกว่าวันนี้เป็นวันที่จะเหนื่อยมากเลยนะคะอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาสิ่งต่างๆให้เราต้องตามแก้ไขนะคะหรือการงานอาจจะหยุดชะงักติดขัดล่าช้านะคะบางคนก็เรียกว่าต้องงานบางสิ่งบางอย่างต้องลงมือไปทำเองนะคะเรียกว่าไม่ค่อยจะไว้วางใจใครนะคะเรียกว่าทำเองแล้วรู้สึกว่ามั่นใจจะประสบผลสำเร็จนะคะแต่คนเกิดวันนี้เนาะหนึ่งดาบก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่เอ่อเรียกว่า ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะมีความมุมานะบากบั่นมีความเพียรพยายามนะคะเป็นคนที่รักใครรักจริงเป็นคนที่พูดจาตรงนะคะรวมถึงเป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องดูแลผู้อื่นด้วยนะเรียกว่าหนึ่งดาบเป็นอยู่ในสภาวะของความเป็นผู้นำนะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยแต่เขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะมีใบมะกอกข้างบนนะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จได้เนาะ บางคนเรียกว่างานเยอะงานมากด้วยนะวันนี้อัศวินเหรียญนะคะก็บ่งบอกในเรื่องของการลงทุนนะคะ การลงทุนการใจใหญ่ใจกล้านะคะกล้ากล้าได้กล้าเสียนักพนันนะคะนักเสี่ยงโชคเนาะก็เรียกว่าวันนี้มีโอกาสที่จะลงทุนขยับขยายกิจการนะคะหรือว่าอยากกำลังมองหางานอะไรที่ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะมีในเรื่องของการหารายได้เสริมด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะ เก้าดาบนะคะก็บ่งบอกว่าการงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะติดขัดหยุดชะงักล่าช้านะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของเอกสารสิ่งต่างๆให้เราต้องตามแก้ไขนะคะรวมถึงต้องระวังในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารของใช้ในสำนักงานนะคะอาจจะเกิดการพังทำให้งานของเราแบบไม่สำเร็จลุล่วงไปได้เนาะมันมีอุปสรรคมาขัดขวางได้นะคะในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าการงานนะคะมีแต่ดาบทั้งนั้นเลยคนเกิดวันศุกร์เหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ก็เรียกว่ามันแค่วันเดียวเนาะมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ บางคนอาจจะเหนื่อยกับงานเบื่อกับงานด้วยเนาะในช่วงนี้อาจจะรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียกับงานที่ทำอยู่นะคะ ในเรื่องของการเงินการเงินมีแค่อัศวินเหรียญนะคะก็บ่งบอกว่าเป็นเงินที่แบบเข้ามาแล้วก็จ่ายไปเนาะแต่ก็มีเงินเข้ามาใช้จ่ายในครอบครัวอยู่ไม่ขาดนะคะในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความรัก ความรักต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหาการทะเลาะการมีปากมีเสียงกันการเกิดความไม่เข้าใจหรือกันหรือว่าเกิดการขัดแย้งกันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะก็เรียกว่า ถ้าสถานการณ์มันค่อนข้างจะรุนแรงนะคะก็เรียกว่าให้สถานการณ์มันสงบลงก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยหันหน้ามาพูดคุยกันเจรจากันใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้รักษาคำว่าครอบครัวเอาไว้นะคะแต่บางคนก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะของคำว่าคาราคาซังเนาะไม่จบไม่สิ้นกันนะคะ อ่ะสุขภาพบ้างสุขภาพช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสายตานะคะปวดหัวไมเกรนนะคะบางคนอาจจะแบบอยู่กับโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กมากเกินไปนะคะอาจจะมีในเรื่องของการปวดสายตาสายตาผ้ามัวได้นะคะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดนะคะผ่าตัดเล็กๆนะคะได้เนาะบางคนอาจจะต้องแบบอยู่ในช่วงพักผ่อนพักฟื้นได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกด้วยนะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันเสาร์อุ๊ยสิบดาบเลย <laughs> สิบดาบบ่งบอกในเรื่องของหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะหยุดชะงักติดขัดล่าช้านะคะ หรือบางคนมีอาจจะแบบนัดกับลูกค้าเอาไว้ อาจจะมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนนัดนะคะ ออกไปได้ในช่วงนี้นะคะ การการถูกยกเลิกสัญญา การผิดนัดจากลูกค้านะคะ แต่สิบดาบนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ก่อสร้างงานก่อสร้างงานรับเหมาก่อสร้างปลูกสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ จะมีโอกาสได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการ ขึ้นเสา ขึ้นเสาบ้านอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนาะขึ้นเสาเอกเสาโทอยู่ในช่วงนี้นะคะสิบดาบยังบ่งบอกในเรื่องของการรักษานะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอ่อ ของงานงานเกี่ยวกับแพทย์พยาบาลการดูแลผู้ป่วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ Justice นะคะ บางคนก็เรียกว่าอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารการทำสัญญาสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้เนาะก็ในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกันมีสิบดาบนะคะ อาจจะมีการถูกยกเลิกสัญญานะคะ หรือว่า บางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานข้าราชการด้วยในช่วงนี้นะคะ Justice นะคะก็บ่งบอกว่าถ้ามีในเรื่องของคดีความนะคะ ถ้าตัวเราไม่ผิดเราก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นได้เนาะ สามเหรียญบ่งบอกในเรื่องของการค้าขายการติดต่อการเจรจาการเป็นนายหน้านะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการกินค่าคอมมิชชั่นในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าบางคนรอคอยในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นอยู่นะคะ มันอาจจะล่าช้าสักนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะรอในเรื่องของเอกสารนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบรอการอนุมัติ หรือว่ารอลายเซ็นจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนก็มีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาในการทำงานกันนะคะ เรียกว่า ถ้าจะทำงานหรือว่า การวางแผนการจัดการในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะต้องมีการคุยนะคะ การทำสัญญากันเกิดขึ้นนะคะ บางคนนะคะ สามเหรียญบ่งบอกในเรื่องของการทำเซ็นสัญญาการทำเอกสารการซื้อขายนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ การค้าการขายสำหรับกิจการเล็กๆ ก็เรียกว่ายังไม่ติดขัดอะไรมากมายเนาะแต่ถ้าเป็นกิจการใหญ่ๆช่วงนี้ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยนิดนึงนะคะ ด้วยสภาวะของเศรษฐกิจเนาะในช่วงนี้นะคะ แต่สามเหรียญนะคะก็เรียกว่ามีโชคจากคำพูดเนาะจะพูดจาเจรจากับใครต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเงินบ้างการเงินมีแค่สามเหรียญนะคะ ก็บ่งบอกว่าได้มาจ่ายไปเนาะบางคนอาจจะหมดไปกับค่ารักษาพยาบาลของตัวเองนะคะ หรือว่าดูแลรักษาพยาบาลคนในครอบครัวในช่วงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นการเงินนะคะก็ต้องมีการจัดการการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ เรียกว่าจะไม่ได้จะได้ไม่ลำบากในวันข้างหน้านะ แต่คนเกิดวันนี้ได้ Justice อ่ะเขามีการจัดการการวางแผนการเงินสิ่งต่างๆ ไว้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เรียกว่า ค่อนข้างจะรู้จักคุณค่าของเงินเนาะ ในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักความรักบางคู่ก็บ่งบอกว่าจ้องจับผิดกันอยู่นะคะ ไม่ค่อยไว้วางใจกันนะ ระหวาดระแวงกลัวคนรักนอกใจนะคะ กลัวคนรักไปมีคนอื่นเนาะ บางคนก็เรียกว่าเป็นความรักที่มันยังคาราคาซังกันอยู่นะคะ ไม่จบไม่สิ้น บางคนจัสติกอาจจะมีในเรื่องของการ การที่แบบเอ่อการหย่าร้างกันเนาะ เรียกว่าอาจจะ อาจจะไป ไปในสถานที่ราชการเพื่อที่จะหย่ากันนะคะ ในช่วงนี้เนาะ บางคนก็อาจจะอยู่ในสภาวะของการเลิกราหย่าร้างนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักอยู่เนาะ ในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพมีสิบดาบนะคะ ก็บ่งบอกว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเลือดตกยางออกได้ด้วยเช่นกันนะ สิบดาบยังบ่งบอกในเรื่องของการปวดหลังนะคะ ปวดบ่าปวดไหล่ปวดกระดูกสันหลังด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ บางคนอาจจะทำงานหนักยกของหนักนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคหมอนรองกระดูกได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงประจำวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ